สวัสดีครับ วันนี้ลุงตังจะพาทุกคนไปชมความสวยงามน่ารักของปลาคาร์ฟญี่ปุ่น ในโซน Japan Pavilion ที่ Epcot Disney World เมืองออร์แลนโด รัฐฟลอริดากันนะครับ ฝากกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Warrentung Channel กันด้วยนะครับ ปลาคาร์ฟ Koi Fish หรือในภาษาญี่ปุ่นเรียกว่านิชิคิโกย เป็นปลาน้ำจืดที่จัดอยู่ในกลุ่มปลาตะเพียน เป็นปลาที่เลี้ยงง่าย โตไว สีสันสวยงาม มีถิ่นกำเนิดอยู่ในประเทศอิหร่าน โดยปลาคาร์ฟต้นสายพันธุ์นะครับ จะมีเพียงแค่ สาม สีเท่านั้น คือแดง ขาว และน้ำเงิน ปลาคาร์ฟสามารถมีขนาดใหญ่ได้ถึง สามสิบหก นิ้ว และหนักได้ถึง ยี่สิบ กิโลกรัมเลยนะครับ แต่โดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง นิ้วนะครับ และหากอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีนะครับ น้องๆสามารถมีอายุยืนยาวได้ถึง ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ปีกันเลยทีเดียว